สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ วิธีการถอดไม่ยากนะครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับ ไม่มีอะไรทำครับ ของกรองโซล่า All New D-Max ครับ ปี 2013 นะครับรื้อออกมาทั้งกระปุกเลยนะครับ ขั้นตอนรื้อเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ชมอีก EP หนึ่งนะครับรื้อออกมาแล้วก็ขันออกธรรมดานะครับ เขียนคำว่า Open อยู่ครับ เข็มของผมนะครับ 20,500 กิโลนะครับ ดูกรองโซล่าดำปี๋ครับ ผมก็เลยในการเทน้ำมันออกก่อนนะครับอันดับแรกครับส่องดูครับดำครับดำมากครับรถสะดุดนะครับ เร่งไม่ค่อยขึ้นรถสะดุด ปล่อยไว้นานๆอาจส่งผลให้หัวฉีดพังได้นะครับ ผมก็ได้ตัวใหม่มาครับ ของบอสนะครับในราคา300กว่าบาทนะครับ ก็มีตัวไส้กรองนะครับ ก็มีตัวโอลิงครับสามตัวนะครับ เป็นวงกลมใหญ่สองวงนะครับแล้วตรงที่ตรงหัวมันอีกอันหนึ่งนะครับรวมแล้วมีสามตัวนะครับ กรองก็ใสกิ๊กขาวจั๊วะอย่างนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ผมได้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ตัวกระปุกของกรองโซล่านะครับก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ นี่ก็คือกรองเก่านะครับ ที่ไขออกมาเมื่อกี้นะครับดำนะครับ น้ำมันก็ประมาณนี้ครับ ไม่ดำมากเท่าไหร่ ตะกอนก็เป็นตะกอนเล็กนะครับ ผมก็จะค่อยทำไปนะครับผมจะมาแกะตัวกรองก่อนเลยนะครับ ขาวจั๊วะขาวเจี๊ยะไปครับ ดูความแตกต่างครับ ขาวจั๊วะกับดำปื้อครับ เป็นไดดำขาวจั๊วะต้องเปลี่ยนนะครับ ใครรักรถก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูแลกันหน่อยครับ ขี่ทุกวันต้องดูแลมันหน่อยครับ ค่อยๆทำไปครับ ผมก็มือใหม่หัดทำนะครับ ค่อยๆรื้อค่อยๆแกะค่อยๆทำไปครับ ผมก็ดูจาก YouTube มาบ้างอะไรบ้างครับ แล้วก็มาทำเองนะครับ ผมไม่ได้ ใช่ ช่างที่ไหนครับ ไม่ยากครับ เข้าง่ายๆนะครับ ตัวโอลิงตัว ในตัว กรองโซล่านะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะใส่ตรง ตัวกระปุกกรองโซล่านะครับ อันนี้ตัวกลมเล็ก หนาๆนี่ก็ใส่ตรง หัวของกรองนะครับ ผมก็ดูตัวอย่างจากกรองตัว ที่ถอดออกมานะครับ ผมจะค่อยใส่ไปนะครับ ไม่ยากนะครับ ทุกคนลองทำกันดูนะครับ ผมก็จะชโลมน้ำมันให้มัน เข้าเนื้อของ ตัวโอลิงหน่อยครับ ค่อยทำไปครับ ไม่ยากนะครับ ยังไงก็ฝาก ดูกันด้วยนะครับยังไงก็ ผิดพลาดตะกุกตะกายังไงก็ขอโทษอภัยกันด้วยครับ ผมก็เพิ่งหัดทำครับ คลิปนี้ก็ น่าเป็นคลิปที่2นะครับ เดี๋ยวจะมี EP ที่1ออกอีกตัวโอลิงตรงนี้นะครับ ตรง กระปุกของมันนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งครับ ผมก็จะค่อยถอดออกมานะครับ ค่อยๆทำไปเลยครับ ผมก็ถอดกรอง ตัวกรองมาก่อนครับ เพราะมันดึงออกยาก ก็ได้ใส่โอลิงตรง ตัวกระปุกของ กรองโซล่าเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ดูความสนิทครับโบลิ่งต้องไม่ปิ้นต้องไม่ อะไรนะครับ เป็นระนาบเดียวกันนะครับ ค่อยๆไล่ดูครับ ไล่ดู ให้ครบวงมันนะครับ ใส่กรองเข้าไปครับ อันที่ผม ดูดีๆนะครับ ตรงประกอบตรงนี้ครับ ขั้นตอนแรกต้องมาร์กไว้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ถอดออกมาจากรถนะครับ อย่างผมจะมาร์กไว้แล้วนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ ขีดยาวลงมาตั้งแต่ ตรงหัวมันแล้วก็ลงมาตรงที่นี้มันเลยนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปครับ ยากครับ ถ้ามี mark ยังไงก็ทำได้นะครับ หลักสำคัญนะครับ mark ไว้เลยอย่างชัดเจนนะครับ แล้วคุณจะขันได้ง่ายและประกอบได้ง่ายนะครับ แล้วค่อยหมุนเข้าไปครับ มือจะลื่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> น้ำมันมันติดเยอะนะครับ ต้องเช็ดออกก่อนครับก็เป็นประมาณนี้ครับ เข้ามาเข้ารอยครับ ขอบคุณครับทุกคน